กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาต่างๆที่ลุงตู่เนี่ยกำลังแก้ไขไปเรื่อยๆแล้วก็แก้ไปได้แล้วในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องถัดไปฮะพี่อีทครับ
เรื่อง
เรื่องของความยากจนฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยนะไม่ว่าประเทศไหนในโลกมีคนจนอยู่แล้วนะคะแต่เราต้องมีวิธีการในการที่จะทำให้คนเนี่ยหายจน
ครับ อืม ครับ
นะคะ ของลุงตู่เนี่ยอ่ะอันที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน
อ๋อ
นะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นในการคนละครึ่งของลุงตู่เนี่ยนะคะกำหนดชัดเจนนะว่าไปซื้อ
ครับครับครับอือฮึ ครับ
modern trade ไม่ได้ไปซื้อร้านใหญ่ไม่ได้ต้องไปซื้อพ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งเป็นรายเล็กๆอันนี้ก็ช่วยวิสาหกิจชุมชน
อืมถูกต้องครับ ใช่ ครับ อือฮึ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีเรื่องโอท็อปมานานช้าแล้วนะคะแต่มันก็ไม่เฟื่องฟูกันเท่าไหร่นักนะคะก็ปรากฏว่า
ครับ ใช่ครับ อือฮึ
โดยกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยในยุคสมัยลุงตู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีการทำโครงการที่ชื่อว่าชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีก็คือว่ามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้คนไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้
อืม ครับ
และในการจะดึงคนไปเที่ยวเนี่ยเขาก็ใช้เรื่องของสินค้าโอท็อปเนี่ยเป็นตัวดึงคนเข้าไป
อืม
ทีนี้เมื่อคนสนใจเอออยากจะไปดูตรงนี้อยากจะไปเห็นตรงนี้เขาก็มาเที่ยวกัน
อะฮะ ครับ อา
การท่องเที่ยวก็โตพอการท่องเที่ยวโตเสร็จแล้วเนี่ยสินค้าโอท็อปก็ขายได้
อ้อ ครับ
เพราะฉะนั้นการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะการทำเป็นชุมชนโอท็อปนวัตวิถีนะครับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี
อือฮึ ครับ ครับ อืม
มิหนำซ้ำเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งจริงๆแล้วเป็นกระทรวงสังคมนะคะ
อาครับ
กลายเป็นกระทรวงเศรษฐกิจค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขามีโครงการที่เรียกว่าเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ยนต์วิถีครับ
เขาพยายามกระตุ้นให้คนเห็นว่าชุมชนต่างๆโดยเฉพาะชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
อะฮะ อา ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้วิถีชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยคุณก็ไปเที่ยวชุมชนสิ
อือฮึ อืม
และในขณะเดียวกันที่คนไปเที่ยวตามชุมชนเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ยังมีการพัฒนาสินค้า
อือฮึ
ที่เขาเรียกว่า ซีพอต
อา Seaport
Cultural Product of Thailand
of Thailand ครับ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น
อือฮึ
เอาวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็ผลิตเป็นสินค้าขึ้นมานะฮะ
อืม ครับ
อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเรามีผ้าที่เราเรียกภูษาศิลป์เนี่ยนะครับ ก็ตัดเสื้อ
ตัดเสื้อตัดกระโปรงผ้านุ่งต่างๆครับ
ตัดกระโปรงตัดผ้าถุง แต่ตอนหนังตอนหลังเนี่ยเอามาเป็นย่ามก็มีเอามาเป็นกระเป๋าก็มี
อ๋อคือประยุกต์ไปแล้วก็ใช้งานได
อ่าเอามาเป็นผ้าม่านก็มีอะไรต่างๆนานาซึ่งสินค้าอะไรก็ตามที่มันสร้างขึ้นมาจากพื้นฐานที่เป็น
้ ครับ อืม
วัฒนธรรมมันก็กลายเป็นซีพอต
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นท้องที่เนี่ยนะครับมันก็จะมีสินค้าบางอย่างซึ่งมันเป็นสินค้าประจำถิ่น
อืม
เขาก็เลยเรียกสินค้า จี ไอ
อ๋อ
นะก็คือ geography identity แปลว่าอ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะกินมะยงชิดต้องไปนครนายกถ้าอยากจะกินกล้วยตากอร่อยต้องบางกระทุ่มพิษณุโลกถ้าอยากจะกินทับทิมสยามจะต้องไปปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับอยากจะกินกล้วยไข่จะต้องไปที่กำแพงเพชรนี่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหมีสินค้าอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ ต้องไปที่นี่ อืม ครับ อือฮึ ครับ อืม
ซึ่งสินค้าเหล่านี้มันเป็นการช่วยเหลือชุมชน
ครับ คือว่าพอ พอมันลงชุมชนปุ๊บเนี่ย ชุมชนก็มีรายได้ ผมว่ามันก็คือลงไปถึงแบบรากหญ้าข้างล่างเลยนะ
ใช่ถูกต้องมันก็ทำให้คนจนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
เออ ครับ อืมอือฮึ
แล้วก็พ้นจากขีดความยากจน
ครับ
นอกจากนั้นก๊อปปี้
ครับ
รัฐบาลประกาศ การท่องเที่ยวเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง
ส่งเสริมเมืองรองครับ
ห้าสิบห้าจังหวัด
อืม
เพื่อกระจายรายได้การท่องเที่ยวไม่ให้กระจุกตัวอยู่เพียงแค่ยี่สิบกว่าจังหวัดเท่านั้น
ก็คือจังหวัดหลัก ๆ ที่เราไปกันนะ
ให้ลงไปตามที่ต่างๆแล้วถ้าเกิดเราไปดูนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตถีนะคะหรือว่าเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
อืม
หรือว่าการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับ
ครับ
มันไปที่ชุมชนห่างไกล มันไปตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งตรงนี้เมื่อส่งเสริมตัวนี้ขึ้นมาปั๊บมันก็สามารถที่จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนี่คือวิธีการแก้ปัญหาลุงตู่ในการกำจัดความยากจน
ถ้าเกิดเราฟังแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ช่วยการแก้ปัญหาความยากจนได้ได้ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวแหละนะครับเพราะว่ามัน
ถูกต้องมันเป็นหลักที่สหประชาชาติเขาสนับสนุนเลยค่ะ
ฮะ นี่แหละนะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ลุงตู่เนี่ยได้มองเห็นแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปัญหานั้นถูกแก้ไปแล้วครับ